จับมือพากันปังสุดๆค่ะสำหรับคู่จิ้น feel แฟนอย่างน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์และบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่มาไลฟ์ขายของด้วยกันทีไรก็ทำยอดแบบถล่มทลาย
โดยล่าสุดค่ะในไลฟ์ของพี่เฟิร์นตัวแทนแม่ๆแห่งชาวด้อมบีบีสำหรับไลฟ์ในวันที่ 4 ธันวาคม พี่เฟิร์นก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องบิ๊กเบสเล่าโมเมนต์ที่พูดคุยเรื่องการจัดงานวันเกิดของบิ๊กและเบสด้วยกันเผยโมเมนต์หลังกล้องที่ต้องบอกว่าบิ๊กเบสน่ารักมุ้งมิ้งหวานฉ่ำกันสุดๆ
พร้อม
และคู่นี้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนสู่แฟนได้หรือไม่
แนบกระจก แนบกระจก แนบกระจกอ้าย
180เด้อ อย่าให้ใครแซงให้ได้
ผู้ใหญ่ออกแบบนี้ให้ฉันคันหนึ่งสิ
ผมมีสีเหลืองไงแม่ก็ไปขี่สีเหลืองผมเลย
โอ้กับกูไม่เคยได้อะไรเลย
บายบาย
โอ้ก็คือลากันไม่จบสักทีไปด้วยกันเถอะ ไปเลย
มารถ ไปเลยไปเลย
แม่อย่าชงเยอะเบสไม่เล่นด้วยเธอรู้ได้ยังไงว่าเบสไม่เล่นด้วยเธอรู้ได้ยังไงฉันจะเล่าอีกรอบ คือด้วยความที่ฉันเนี่ยสนิทกับเบสมาก ฉันอะสนิทกับเบสมาก กดแล้วแม่กดแล้วกดก่อนกดก่อนลูกอย่ามาโกหกมันจะขึ้นเลย <laughs> กลัวสงสารบิ๊กคือเฟิร์นเนี่ยรู้จักกับเบสมาตลอดรู้จักกับเบสและสนิทกับเบสมาก่อนที่บิ๊กกับเบสจะรู้จักกันอีก เฟิร์นสนิทกับเบสแล้วเราเคยคุยกันเรื่องผู้ชายตลอด เราคุยกันเรื่องผู้ชายตลอด แล้วทีเนี้ย พี่เชนสวัสดีหัวเรือใหญ่ด้วยอันนี้นะคะทุกคนตอนแรกเราจะจัด บิ๊กเบสใช่ไหมแต่ บิ๊กกับเบสกำลังดูว่าค่าบัตรเท่าไหร่แต่จะไม่ให้แพงจะให้ทุกคนแบบว่าได้ไปอย่างเงี้ยได้ไปแบบทุกคนแล้วแบบถูกแล้วก็กำไรทุกคนออกมาคือกำไรทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยกำลังปรึกษากันนะคะกำลังปรึกษากันแม่เฟิร์นทำยังไงจะให้เขาไปทัวร์ยุโรปด้วยกัน ต้องบอกแม่นุช
ใช่ไม่รู้ทำได้
ต้องบอกแม่นุชขออีกหนึ่งออเดอร์ได้ไหมล่ะเราพูดต่อ
<laughs>
ความเป็นได้ไหมเป็นพี่ว่าเป็นไปได้นะ พี่ว่าเป็นไปได้พี่ว่า ไม่รู้ว่าความรู้สึกอ่ะมันไม่ได้จีนนะความรู้สึกมันก็เหมือนเขากำลังจีบกันอยู่ ความรู้สึกนะพวกเธอไม่รู้สึกเหรอว่าเวลามีเบสอ่ะ บิ๊กจะไม่สนใจงานเลยจะเขินจะไม
แต่นิ่งจะเป็น
่กล้า
คนไม่พูด
จะไม่กล้าแสดงออกจะไม่กล้าแสดงออกและ
นะ
เขาจะชอบแบบว่าถ้าบิ๊กกับเบสมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะแบบว่าแม่ มาหาหน่อยจะหลอกฉันไปทำคลิปแบบประมาณว่าถ้าแม่มาหนูจะทำคลิปให้หลอกฉันไปทำคลิปนี่ฉันก็เอาแก๊งล็อกเก็ตฉันไปหมดเลย
เก่งหรอกินเก่งหรอกิน
เรื่อง
ทำไมเจ๊ฉีกอย่างนี้อ่ะ
พูลวิลล่า เรื่องพูลวิลล่าพวกเธออย่าไปพูดกับใครนะน้องจะมีไลฟ์คู่อีกไหมมีแน่นอนค่ะมีค่ะเพราะว่าเห็นเขาจองคิวพี่เฟิร์นมาอยู่
แน่นอนครับเพราะเราทำ
แคปแล้วทำ story เลยค่ะแม่เฟิร์นบอกว่าจะแอบไปพูลวิลล่ากัน
ทุกคนอย่าไปเล่าเรื่องพูลวิลล่าเพราะเรื่องพูลวิลล่าไม่มีใครรู้คนในบ้านไม่มีใครรู้เลยแต่เฟิร์นอ่ะเขานั่งอยู่สองคนใช่ไหมแล้วเฟิร์นก็ไม่ได้อยากรู้อยากเห็น ไม่ได้อยากรู้อยากเห็นก็เลยไปนั่งอยู่ตรงกลางก็ได้ยินเขาคุยกันแบบประมาณว่าเธอจองพูลวิลล่าหรือยังวันที่10หรือ11เนี่ยแหละนะ
นั่นบอกวันที่แล้ว ความลับไม่มีในโลก
เมื่อวันนภารู้โลกก็จะรู้
ใช่
และด้อมก็จะรู้
เรามีกิ๊บดำแล้ว
เขาก็พูดกันประมาณนี้ แล้วฉันก็แบบว่า แล้วเขาก็แบบว่ามีสระว่ายน้ำไหมจองเลยไหมอะไรอย่างนี้ไปนั่งแล้วเขาก็บอกว่าแล้วเขาก็ถามว่าเธอแล้วมีสระว่ายน้ำไหมและเธอจองหรือยังอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาไม่อยากให้ใครรู้
แม่บอกไปแล้วเลย
แต่อันเนี้ยไม่มีใครรู้นะ อันเนี้ยไม่มีใครรู้นะอันนี้ไม่มีใครรู้นะ
แม่สเปรย์ฝุ่น
รู้แค่ฉันกับพวกเธอ
เหลือกาวอย่างเดียวเลย
ไม่ให้พูดแล้วใช่ไหม
แม่ชอบผมเรียกเจอเลย
แต่11เนี่ย11เนี่ยเขาจองคิวพี่เฟิร์นมาอยู่นะ11เนี่ยเขาจองคิวพี่เฟิร์นมาอยู่นะน้องโบ๊ทจะไปขอนแก่น
อุ้ยต้องบนโลกมาก
น้องโบ๊ท
ชอบอยู่เลย
น้องโบ๊ทคือ
ชอบอยู่
โอเคอยู่นะ โอเคอยู่กดตะกร้าหรือยังล่ะ ตอนแรกอะพี่เฟิร์นใส่สร้อยไปใช่ไหมแล้วเบสอะชอบสร้อยพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยววันเกิดเบสอะ
ตอนนี้คุณเต๋าเต้ยรออยู่ที่ออฟฟิศ
เดี๋ยววันเกิดเบสอะพี่เฟิร์นซื้อให้ เดี๋ยววันเกิดเบสอะพี่เฟิร์นซื้อให้แล้วเขาก็พากันอัดคลิป
แม่พากินหมูกระทะ
ให้จบไปทีละเรื่องไม่จบสักเรื่อง
ข้ามเรื่องใหม่
เรื่องใหม่
แล้วทีเนี้ยก็เลยแบบประมาณว่า พี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ซื้อให้วันเกิดเบสแต่เบสบอกว่าแม่หนูไม่จัดปีนี้หนูไม่จัดเพราะว่า หนูเหนื่อยหนูนู่นนี่นั่นแล้วแม่เบสก็บอกว่า อย่าพูดว่าเหนื่อยเพราะว่าหนูอะเต้นตั้งแต่เริ่มงานเต้นจนไม่สนใจใครแล้วเขาก็บอกว่าหนูอะ เขาเรียกอะไรล่ะเบสอะ เขาเต้นตั้งแต่เริ่มจนจบงานและทีเนี้ย เบสก็บอกว่า หรือเราจัด ด้วยกันดีไหมบิ๊ก เบสพูดขึ้นมาแบบนี้ว่าหรือเราจัดด้วยกันดีไหมเพราะว่าวันเกิดเราสองคนเนี่ยห่างกันเนี่ย
ไม่เยอะ
แค่อาทิตย์เดียว แล้วฉันก็พูดไปว่าดีฉันรู้จักกับพวกเจ้าของหรือสถานที่ของเมืองทองเพราะว่าบิ๊กบอกว่ารอบงานวันเกิดเบสอะเหมือนบิ๊กได้ไป แล้วทีเนี้ยบิ๊กบอกว่า มันแคบไปพี่เฟิร์นก็เลยว่าเธอเอาไหมเดี๋ยวฉันสนับสนุนสถานที่วันเกิดให้แล้วก็ของกินให้ อย่างเงี้ย แล้วทุกคนก็สั่งแล้ว3ชุดดีมากค่ะกราบขอบพระคุณค่ะน่าจะถึงเป้าน่าจะลงได้แล้ว
ลง ไม่ลงอย่างเดียว
จะลงอย่างเดียวเลยแล้วทีเนี้ยก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจัดกันที่เนี่ยแหละ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจัดกันแล้วก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะจัดคู่กันแบบนี้เลยและ
ปีใหม่ใช่ไหม
แม่ก็บอกว่าอยากได้สถานที่สัก 5,000 คน
ว้ายถ้าได้อยู่นะเมืองทองอะ
คิดว่าถ้าเราจัดแบบ 5,000 คนเนี่ย ทุกคนไปไหม ถ้าใครไปช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยว่าไป จะได้รู้ว่าการที่เราจะจัดเนี่ยมันคุ้มไหม คือที่จัดเนี่ยไม่ได้อยากว่าเราคุ้มหรือเราไม่คุ้มเราขาดทุนอยู่แล้วแต่อยากรู้ว่าจะมีคนไปไหมเราก็เลยจะจัดแต่บิ๊กกับเบสบอกว่าการที่จะจัดเขาจัดแน่นอนเขาจัดแน่นอนค่ะทุกคนและที่สำคัญเลยบิ๊กกับเบสบอกว่า เขาจะทำแบบ ทำโชว์เขาจะทำโชว์แบบปังๆเขาจะทำโชว์ฟินๆทำโชว์แบบทุกคนได้เจอตัวเขาได้ใกล้ชิดเขาได้จับมือเขาได้เห็นเมาแม้กระทั่งเขาจะไปนุ่น อะไรนะพูลวิลล่าเขาด่าฉันแน่เลยอีบิ๊กเดี๋ยวมันทักมาด่าฉันแน่เลย แขกฝั่งเบส 2,500แขกฝั่งบิ๊ก
เอาละ
2,500 คลิปที่พี่เฟิร์นอัดก็คือ มันเป็นคลิปที่ฟินมากทุกคนก็คือบิ๊กกับเบสเขาแบบประคองกันเข้ารถประคองกันเข้ารถส่งกันทักทายกันคุยกันแบบ คือคุยกันแบบแฟน และฉันคิดว่าฉันอัดคลิปได้ สรุปพอฉันมาดูคือ ฉันอัดคลิปไม่ติด ลืมกด อ้าวแม่จะได้ไปยุโรปกับบิ๊กไหมอันนี้ไปยุโรปยังไม่ได้ค่ะอันนี้ไปยุโรปยังไม่ได้ยังมีงานแต่ว่าเบสเนี่ยรู้สึกว่าแม่นุชจะติดต่อไปอยู่11 เดือนไหน11 เดือนนี้ที่เขานัดก็คือ11 เดือนนี้ ตามบิ๊กไปคอน แต่บิ๊กอะเวลาว่างอะ บิ๊กจะทักมาชวนพี่เฟิร์นอยู่แล้วเพราะว่าเฟิร์นกับบิ๊กอะเป็นสายเดียวกัน เฟิร์นกับบิ๊กอะเป็นสายเดียวกันก็คือสายชอบ กินน้ำเพื่อสุขภาพ สายชอบกินน้ำเพื่อสุขภาพปู่ฟอกตัวแล้วค่ะกดไปเถอะน้องเบสไปไหมน่าจะไปน่าจะไป ดังนั้นวันนี้ทุกคนจะกดได้แค่7เขาชวนพี่ไปขายยาดมอ่ะเพิ่งกดติดตามจากพี่จิตรขอบคุณค่ะอยากให้เบสไปทัวร์ยุโรปพี่ก็อยากไปเมื่อคืนคุยกันอยู่ว่าเป็นไปได้ไหมที่จะให้เบสไปทัวร์ยุโรปด้วยเมื่อคืนคุยกัน อยู่ค่ะคุยกัน แต่บ้านแล้วก็เร็วๆนี้นะทุกคนเร็วๆเนี้ยผู้ใหญ่บ้านแกกำลัง test สินค้าอยู่แกกำลัง test สินค้าอยู่แต่เป็นสินค้า พี่เฟิร์นกำลังชวนเบสด้วยพี่เฟิร์นกำลังชวนเบสด้วยแต่เป็นสินค้าของพี่เฟิร์นกับผู้ใหญ่บ้านแต่พี่เฟิร์นก็ชวนเบสอยู่ว่าเบสจะ ร่วมด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้เบสร่วมด้วย นะจริงๆแล้ว น้องเบสนะคะตอนเนี้ยเมื่อคืนคุยกันเรื่องไปทัวร์ยุโรปอยู่เห็นเขาคุยเนี่ยพวกเธอก็ชอบแอบสืบกับฉัน เขาคุยกันอยู่เรื่องที่จะไปยุโรปอ่ะ
16 16 16 หน้า
เขาคุยกันอยู่ดูว่า
แบบก่อน
ไลฟ์มีค่ะไลฟ์มีค่ะเพราะว่าเขานัดพี่เฟิร์นอยู่ เขานัดพี่เฟิร์นอยู่ ปฏิทินไม่ทำขายทำแจกให้พวกเธอทุกคนแหละเพราะว่าพวกเธอทุกคนก็น่ารักพวกเธอทุกคนช่วยไปคอมเมนต์ ซื้อหรืออะไรหรอกเอาไปฟรีๆนั่นแหละดีแล้วใช่บิ๊กก็บอกเฟิร์นว่าอยากให้เบสไปยุโรปด้วยแต่เหมือนเขาจะมีร้องเพลงด้วยกันอีก มี แล้วก็มีไปขอนแก่นด้วยกันด้วย มีไปขอนแก่นด้วยกันด้วย อุ้ยตัวบีบีชอบมากตัวบีบีขายดีมาก ตัวบีบีขายดีมาก
บริษัทที่แบบขายของนี่ได้หลายก็เล่า
อ่า
เราจะสิย่อม
เอาบ่ได้ดิ
เพราะว่ายังเสือต้นเสือมันยุ่มกันบ่ได้ตัว
เออ
แม่น
อ๋อต้องออกไปข้างนอกซะไปหาเงินข้างนอก
เธอไปหาเงินข้างนอก
บอคนนี้ของเบสจ้าว่ะ
อ่ะแม่
ฮะ
คู่แข่งของแม่คือเบสยังไง
เบสเหรอเบสเข้าใจป่ะเบสก็แค่เบสไม่รู้จักแม่ห้างมหาเสน่ห์หรอ
เออ
แม่ห้างมหาเสน่ห์ไม่ต้องบอกอะไรนะ รู้ทุกจุดรู้ทุกอย่าง
เออประสบการณ์แม่ผ่านมา
ประสบการณ์แม่ผ่านมาก่อนลูก
เออ
บอกเลยแค่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต๊ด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 ตายค่ะเฮีย ไปบอกเลยเบสต้องเรียนรู้วิชาแม่ก่อน
เพราะว่าแม่มี
แม่มี CW
อ่า
หมดแล้วเหรอ
ขอได้ไหมแม่
เติมสต็อกหน่อย
แม่ขออีกนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะนิดเดียว
ขอแบบว่ายังไงก็ต้อง
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ